สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันหนึ่งกับวรดาผ้าครามนะคะ วันนี้นะคะ ก็พบกันเป็นวันอังคารนะคะ ใส่เสื้อสีบานเย็นนะคะ บานเย็นเป็นวันอังคารนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ได้สินค้าดีๆมารีวิว หรือสินค้างามๆลดหลั่นราคานะคะ ในวันนี้วรดาก็จะมีผ้าชุดนะคะ ของดักแด้มาโปรในราคาพิเศษเพียงชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ เราจะมีเบอร์โทรอยู่ด้านบนไว้ให้นะคะ ถ้าท่านไม่เข้าใจหรือหรือแคปหน้าจอไม่ทันก็ add ไลน์นะคะ add ไลน์เข้ามาหาวรดานะคะ เราจะมีเบอร์ติดต่อไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็ add ไลน์เข้ามานะคะ หรือท่านโทรเข้ามาหาวรดาได้นะคะ เรามีสินค้าหรือว่ามีคำตอบให้ท่านทุกอย่างนะคะ ท่านสนใจหรือข้องใจอะไรก็โทรมาหาวรดาได้นะคะ วันนี้วรดาก็จะมานำเสนอในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพื่อช่วยกลุ่มแม่กี่ทอนะคะ สินค้าไม่เดินเพราะว่าฟ้าตกฝนลงนะคะ หลายอาทิตย์แล้วฟ้าตกฝนลงสินค้าก็ไม่ได้ขาย ก็เลยเอานำมาโปรให้เพื่อคืนทุนให้แม่กี่ทอนะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้สี่เมตรนะคะสี่เมตร ลายสองเมตร สีสองเมตรดูสีด้านในสวยๆนะคะ สีม่วงงามมากนะคะ ม่วงละเอียดนะคะ จากชุดละ หนึ่งพันสามร้อย เราไม่ขายนะคะ เรามาขายเพียงชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้ลายนะคะ อันนี้ลายนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ วันนี้เรามาโปรพิเศษให้เลยนะคะ number หนึ่งนะคะ เราพิเศษให้เพียงชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ add add เข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สวยทุกผืนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ งามมากนะคะ ขายเพียงชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ number หนึ่งค่ะ ผ้าสวยงามละเอียดอ่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ดูสีด้านในนะคะ อันนี้เป็นสีผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอได้ดูสิคะลายงามมากนะคะ ปกติขายชุดพันห้าพันหกนะคะ แต่วันนี้เดือดร้อนเงินนะคะ เพื่อเอาทุนคืนให้กลุ่มแม่กี่ทอนะคะ ขายกันเพียงชุดละหนึ่งพันบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add เข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ งามค่ะ มีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้เป็น number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ number หนึ่งค่ะ สินค้าของเรามีมีพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจ add เข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ number หนึ่งค่ะ ชุดละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆชิวๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ถูกๆชิวๆ number หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลายขอเกี่ยวข้อพญานาคนะคะ จากชุดละพันห้าไม่ขาย ขายชุดละหนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้สีด้านในนะคะ สวยงามนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สีด้านใน ชุดละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ พิเศษนะคะ ขายเพื่อช่วยแม่กี่ทอนะคะ เงินไม่มีแล้วนะคะ ช่วงนี้วรดาก็ขายช้าเหมือนกัน แต่เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ ชุดละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ เพื่อช่วย กันหลายๆด้านนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยค่ะสีสดตัวจริงงามมากนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้คือ ค่ะลายนะคะสวยลายคอเกี่ยวข้อคอพ่อพญานาคนะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้คุณแม่กี่ทอนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายและงามด้วยนะคะ คืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ แม่กี่ทอ ท่านก็ต้องการเงินนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจแอดเข้ามาเลย แคปเข้ามาเลยนะคะ สวยนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เอ ฟ ซี ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ทั้งยาวนะคะ ทั้งยาวทั้งสวยนะคะ เนื้องามนะคะ number สองนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายหมี่ใหญ่สวยสุดๆนะคะ ราคาหมี่ใหญ่นี่จะขายอยู่พันหกนะคะ แต่เราก็มาลดหลั่นเท่ากันนะคะ ในราคาชุดละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน ดูลายหมี่ใหญ่งามมากนะคะ ดูลายหมี่ใหญ่สวยสวยสวยตัดเป็นผ้าชุดงามมากนะคะ เห็นไหมคะ ดูทางเชิงทางลายสวยงามมากนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สามนะคะ วรดายกเป็น number สามนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กีทอนะคะ สวยงามมากนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ผ้าตัวนี้หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ลายสองเมตร สีสองเมตร ดูสีด้านในก็สวยนะคะ ดูสิคะ เป็นสีม่วงนะคะ ม่วง ม่วงจะเป็นม่วงเข้มนะคะ งามมากนะคะ ก็เรียกว่าอ่าภาษาโบราณก็สีบักหว่านะคะ ม่วงบักหว่านะคะ สวยงาม อันนี้ด้านในนะคะ ด้านใน อันนี้ผ้าลายนะคะ นี่ค่ะ ขนาดก็หนึ่ง คูณสี่เมตรนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สวยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเข้ามาเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้ะ พิเศษให้สุดๆเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ราคาชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ วรดาผ่านไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะ วรดาพิเศษให้เลย พิเศษสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เอ่อขอยกต่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นผืนเดี่ยวนะคะ ผืนเดี่ยวเนื้อนิ่มนะคะ ปกติขายผืนละเจ็ดร้อยแต่วันนี้ก็อยากโปรนะคะ อยากโปรให้ เอฟ ซี เลยนะคะ อยากโปรให้พ่อแม่พี่น้องเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยค่ะ รับรองไม่มีตำหนินะคะ ลายชัดเจนสวยงามนะคะ ผ้านิ่มนะคะ นี่ค่ะ ดักแด้นะคะ จะเป็นดักแด้นิ่มนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพื่อขาย คืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทจากเจ็ดร้อยไม่ขายขายเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอยกเป็น number สี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอยกเป็น number สี่นะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ ขอยกเป็น number สี่นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add เลยนะคะ แคปไว้เลยมีผืนเดียวนะคะ อันนี้มีผืนเดียววรดาได้มาจะหมดแล้วนะคะ ได้ผืนเดียวนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ รับประกันนะคะ รับประกันสวยนะคะผ้านิ่มนะคะ จากลายสวยคมชัดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวลาย เอฟ นี่ก็สวยนะคะ จากชุดละพันห้าพันหกไม่ขาย ขายชุดละพันเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ ค่ะ สวยค่ะ สีสวยนะคะ ดูลายเชิงนะคะ ดูดีๆ ลายงามดูเชิงนะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ สวยงามนะคะ ชุดละ หนึ่งพันบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งพันบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจ้า มีจริงพร้อมขายนะคะ ชุดละหนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรเหมือนกันนะคะ ลายสองเมตร สีสองเมตรนะคะ นี่ค่ะ ดูสีค่ะ นวลนวลนวลงามมากนะคะ นวลค่ะ นวลงามมาก สวยจริงๆนะคะ เราขายเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอเท่านั้นนะคะ ชุดละหนึ่งพันบาทนะคะ สวยจริงงามแท้นะคะ ของจริงมีขายนะคะ พร้อมขายนะคะ ชุดละหนึ่งพันบาทนะคะ ดูลายนะคะ เป็นลายเอสนะคะ สีเขียวงามมากนะคะ เขียวสวยค่ะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ สินค้าราคานี้ คือเราอยากขายคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ สินค้างามจริงแท้แน่นอน ชุดละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันบาทเท่านั้นจ้า ต่อมาก็เป็นชุดสุดท้ายนะคะ ชุดสุดท้ายตัวนี้ปกติก็ขายไม่ได้ตะกอนะคะ ต้นทุนก็ไม่ได้นะคะ แต่วรดาอยากคืนกำไรให้นะคะ ตัวนี้คืนกำไรให้เลยนะคะ สองตะกอชุดละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ พิเศษให้สุดๆเลยนะคะ คืนต้นทุนให้พ่อแม่กี่ทอนะคะ จากราคาชุดละพันหกเราขายเพียงหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ดูลายงามมากนะคะ ขายคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ ชุดละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทคือตัวนี้นะคะ ลายหมี่รองนะคะหมี่รองนะคะ ลายดอกอินทนิลสองสกอนะคะ ใส่ดีเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ขายในราคาพิเศษนะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ เพียงชุดละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีชุดเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย ท่านใดเข้ามาแล้วก็รีบรับไปเลยนะคะ เพราะสินค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ อีกอย่างตัวนี้ไม่ได้ทุนด้วยซ้ำไป แต่วรดาขายเพื่อช่วยแม่กี่ทอนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทตัวนี้นะคะ มีชุดเดียวนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปและแอดเข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนำเบอร์หกค่ะ ดูสีพื้นนะคะ สวยงามนะคะ สีพื้นก็สวยสุดๆเลยนะคะ สีเข้มนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สีเข้มสวยงามมากนะคะ เป็นลายดอกอินทนิลนะคะ แต่ตัวนี้เป็นผ้าสองตะกอนะคะ สองตะกอเป็นผ้าเนื้อแน่นนะคะ สองตะกอ รับรองสวยงามที่สุดนะคะ สองตะกอนะคะ โอเคนะคะ แต่คลิปนี้โปรพิเศษเลยนะคะ ลดพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านบนโทรหาวรดาได้นะคะ โทรหาวรดามีอะไรก็คุยกันได้นะคะ อยู่แบบง่ายๆค่ะวรดาขายแบบเบาๆสบายๆนะคะ เพื่อความเข้าใจกันก็โทรศัพท์คุยกันได้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาต่อวราผ้าครามนะคะ วรดาเป็นคนพูดตรงค่ะ พูดตรงและจริงใจนะคะ ท่านข้องใจอะไรหรือว่าอยากถามอะไรก็โทรหาได้นะคะ หรือโทรโทรศัพท์ไลน์แล้วก็คุยกันได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาเมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า